เจ็ด เรื่องจริงเกี่ยวกับ Louis Vuitton อันดับที่ เจ็ด Louis Vuitton เริ่มต้นจากช่างทำกระเป๋าเดินทางที่เน้นดีไซน์กันน้ำและกันฝุ่น ซึ่งถือเป็นนวัตกรรมในยุคนั้น อันดับที่ หก โลโก้ แอล วี ที่โดดเด่นถูกออกแบบเพื่อป้องกันการลอกเลียนแบบ และกลายเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหราและความคลาสสิก อันดับที่ ห้า Louis Vuitton ไม่ได้เป็นแค่แบรนด์แฟชั่น แต่ยังมีโรงงานผลิตเองทั้งหมดเพื่อควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด อันดับที่ สี่ แบรนด์นี้เคยร่วมมือกับศิลปินชื่อดังอย่างเจฟคูนส์และยาโยอิคุซามะ สร้างคอลเลกชันที่เป็นงานศิลปะ อันดับที่ สาม Louis Vuitton เป็นผู้นำในการใช้เทคโนโลยี เอ อาร์ และ วี อาร์ ในการนำเสนอสินค้า และสร้างประสบการณ์ลูกค้าใหม่ๆ อันดับที่ สอง Louis Vuitton มีระบบฝึกอบรมพนักงานที่เข้มข้น เพื่อรักษามาตรฐานการบริการระดับสูงในทุกสาขาทั่วโลก และอันดับที่ หนึ่ง Louis Vuitton มีวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นความคิดสร้างสรรค์ และการพัฒนานวัตกรรมอย่างไม่หยุดยั้งทำให้แบรนด์ยังคงความเป็นผู้นำในตลาดสินค้าหรูหราโลก และนี่คือ